ชีทสรุปนี้เกิดมาเพื่อคุณนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพบกับช่วงพัสดุมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มีพัสดุมาหนึ่งซองนะคะ คือแบบว่าพัสดุนี้เป็นพัสดุที่ใหญ่แล้วก็หนักมาก คือเป็นพัสดุที่หนักมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามันคืออะไรนะคะ ก็ส่งมาจากร้าน shortnote easy นะคะ ก็นี่เลย นี่นะคะ ก็ส่งมาแบบลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ค่าส่ง สามสิบแปด บาท แต่คือหนักมากจะบอก โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปตัดกันดีกว่าค่ะว่ามันคือพัสดุอะไรนะ นี่นะคะ แปะเทปมาเนาะ ชับชับ นี่เลย ชึบชึบชึบชวิง อุ้ยนี่นะคะ อันนี้โอ้ยลื่นลื่นลื่นอันนี้ก็จะเป็นชีทสรุปนะคะสำหรับเตรียมเข้าเตรียมสอบเข้ามหนึ่งนะคะ นี่มีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มีทั้งหมดห้าเล่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีวิชาอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะบายพี่แนนนะคะ พี่แนนส่งมาให้รีวิวเนาะก็นี่นะคะแพ็คแพ็กเกจปกมันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นสีชมพูนะคะ ก็เป็นตัวเนี้ยเราไม่รู้ชื่อว่าชื่ออะไรนะ แต่ว่าสวยมากน่ารักแล้วก็นี่ก็จะเขียนว่า white นะคะ แต่ว่าเล่มนะคะจะใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่เท่ากระดาษ เอ สี่ นะคะ คือใหญ่มากอะ <laughs> เล่มใหญ่มากๆเลยนะคะ วิชาต่อไปนะคะก็จะเป็นเตรียมสอบเข้ามหนึ่งภาษาไทยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ปกก็จะเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็นสังคมศึกษานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ นี่เล่มมันก็จะหนาไม่เท่ากันนะ บางอันก็แบบว่าบางแบบนี้ บางอันก็หนาปึกๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ วิทยาศาสตร์กันก่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะก็จะขึ้นมาเลยปฏิกิริยาเคมีนะคะ แล้วก็ของพี่แนนนะคะเขาจะเน้นไม่ใช่พี่แนนวอลโพนี่นะ <laughs> พี่แนน Short Note Easy นะคะ ก็ของพี่แนนนะคะเขาจะเน้น เรื่องที่ว่าเน้นเนื้อหา แต่ว่ามันไม่ใช่แบบเนื้อหาอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อเกินไปนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่นะคะ สีชัดนะ คือตัวใหญ่นะคะทำให้อ่านง่ายนะคะ แล้วก็มันก็จะมีแบบว่าลูกเล่นเป็นวาดรูปอะไรแบบนี้นะคะ นี่เพื่อจะให้ไม่เบื่อนะคะ แล้วก็มีปากกาหลายๆสีนะคะทำให้อ่านสบายตานะคะ บางอันนะคะถ้าสำคัญนะคะ พี่แนนเขาก็จะไฮไลท์ให้แบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็มีสันเป็นห่วงๆเหมือนกันนะคะ จะเปิดง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าแบบว่าบางอันไม่เข้าใจนะคะ เขาก็จะวาดรูปให้เลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาที่เตรียมสอบเข้าม หนึ่งนะคะสำหรับน้องๆป หก หรือว่าป ห้า หรือว่าป หนึ่งป สองป สามป สี่ ป ห้า ป หก อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถอ่านได้นะคะ เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ใครที่อยากไปสอบเข้าโรงเรียนอะไรนะคะ ก็สามารถอ่านได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเตรียมสอบเข้าเน้นๆเลยนะคะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นสังคมศึกษาค่ะ พอเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมี อันนี้นี่ก็จะเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ด้วยนะคะ แล้วก็จะตกแต่งแบบนี้นะคะ คือของพี่แนนเขาจะแบบว่าเน้นเนื้อหาจริง ๆ เลยนะคะ เนื้อหาก็จะแบบว่าแน่นปึกๆเลยนะคะ แล้วก็การใช้สีของปากกาจะสวยงามฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ก็อ่านง่ายนะคะ คณิตศาสตร์นะคะ นี่นะคะ คณิตศาสตร์นะคะ มาดูกันชวบ เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นพวกบางอันก็จะเป็นอันที่เราเรียนแล้ว หรือว่าบางอันก็จะเป็นเนื้อหาสำหรับสอบเข้าม หนึ่งนะคะ แบบว่าม หนึ่งเขาเรียนอะไรกันบ้างก็นี่เลยนะคะจำนวนเต็ม blah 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 การบวกจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็มีหลักเทคนิคอะไรประมาณนี้นะคะ นี่มีสรุปให้ด้วยนะคะ เห็นไหมก็ สวยงามฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะคะ แล้วก็มีแบบว่านี่คอรนหอรมนะคะ อันนี้เราก็กำลังเรียนอยู่พอดีเลยนะคะ ก็น่ารักฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะคะ มีการคือส่วนใหญ่พี่แนนจะวาดรูปเองนะคะ สวยมาก โอเคค่ะ วิชาต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ อุ๊ย ภาษาอังกฤษเปิดเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่เขาน่าจะวาดเองนะคะ เขียนว่า grammar ค่ะ สวยนะ น่ารักฟรุ้งฟริ้งมาก เปิดเข้ามานะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนแบบว่า he แล้วก็เป็นคำแปลเขา she เป็นหล่อนนะคะ แล้วก็ it ก็เป็นมันนะคะ แล้วก็มีการวาดรูปให้ด้วยนะคะ he ก็เป็นผู้ชาย she ก็เป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะคะ ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ นี่ มี Toy Story มาด้วย ติ่งก็ซื้อไป จดจำได้นะคะ แล้วก็บางอันนะคะ ก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตแบบนี้มาด้วยนะคะ น่ารักอยู่ น่ารักอยู่นะคะ วิชาสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยนะคะ เปิดเข้ามาก็จะมีหลักภาษานะคะคำไทยแท้ blah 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 นะคะ ก็จะมีการวาดรูปแล้วก็ตกแต่งด้วยเทปด้วยนะคะ นี่ deco tape นะ ก็จะมีแบบว่าพวกไฮไลท์อะไรประมาณนี้นะคะ สวยงามฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะคะ นี่เป็นเทปสนุปปี้นะคะ แล้วก็มีเป็นพวกกระดาษโน้ตอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณร้าน Short Note Easy นะคะ ที่ส่ง ชีทสรุปน่ารักน่ารักมาให้นะคะ เพราะว่าเราก็กำลังเตรียมสอบเข้าม หนึ่งนะคะ ที่โรงเรียนสตรีวิทยาหนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครจะสอบเข้าเหมือนกันนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนก่อนนอนกันได้นะคะ ก็หลังจากอัดคลิปเสร็จเราก็จะไปอ่านหนังสือนะคะ นี่ ใครที่อยากสอบเข้าโรงเรียนอะไรโรงเรียนดีๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ชีทสรุปนี้เกิดมาเพื่อคุณค่ะ <laughs> นี่นะคะว้า เล่มใหญ่จริงอะหนักมาก นี่นะคะ ก็ขอบคุณร้าน shortnote easy อีกครั้งนะคะ หรือว่าพี่แนนนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากสั่งของนะคะ ก็ไปสั่งกันได้เลยนะคะที่ Instagram shortnote easy นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เลย shortnote easy นะคะ ก็ by พี่แนนนะคะ ก็ ขอบคุณพี่แนน พูดกี่รอบแล้ว <laughs> พูดเป็นสิบรอบแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ถ้าร้านขายชีทสรุปดูอยู่นะคะ ใครอยากให้อะไรเรามารีวิวนะคะ แบบว่าเน้นรีวิวแบบนี้นะคะ ก็รับรีวิวนะคะ สนใจก็ทักไลน์ได้เลยนะคะไลน์อยู่ที่ description box นะคะ หรือว่าจะทัก direct มาใน ไอ จี ก็ได้นะคะ จริงๆก็ direct ไอ จี ก็สะดวกอยู่เนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ชีทสรุปน่ารักน่ารักเตรียมสอบเข้าม หนึ่ง short note easy นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย